ปลาคอโคโลแซ่บหลายเด้อปลาคอโคโลเด้อ ปลาคอโคโลเด้อทางนี้เด้อปลาคอโคโลเด้อ อย่ามาอย่ามาปลาคอโคโลเด้อ
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมสองรายการของจันบ่าวลาวเด้อนี่จันอยู่ที่ตลาด เป็นจังใดให้พี่น้องไปติดตามรับชมอยู่ในตลาดเขาขายกันยังไงไปกันเลยพี่น้อง อ๋อ ไป ไปยังก็ได้ ครับครับ เพราะว่ามันนี้กินน้ำก็ถือว่าอากาศยักเย็นหน่อยนึงเนาะบ่เป็นนี่น้ำอ้อยก็ยังมีเลยเนาะ
มีมีมี
แต่ว่าเย็นยาเด้อเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นจะซื้อนะมื้อนี้มื้อนี้อากาศยักเย็นหน่อยนึง
ได้บ่เป็นหยัง
เออ ไปไปไปพี่น้องไปไปเข้าไปทางในกันเลยพี่น้อง อืม อ่าน ขายเครื่องพี่น้องขายเครื่องเด้แม่ค้าด้วย
มาเด้ อซื้อเสื้อเครื่องซอยเด้อ
เออ โอเคโอเคโอเคเด้มาซื้อซอยแม่ค้าแล้วเด้อเพิ่นว่า ไปครับ งานพี่น้อง ที่มีเครื่องหลายสิ่งหลายอย่างเขาเจ้ามาขายพี่น้องเลย อืม อ่า อ่า อ่าเป็นบักโฮงเลย ออก นั่น นั่น ปลาส้มปลาส้มซีนแห้งปลาตายปลาส้มนี่ เด็ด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 นั่น โอ้ยเด้พ่อค้าเพิ่น พ่อค้าใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยนั่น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 
อยากชมแล้วมาทางนี้
อยากส้มเลยมาเลย สบายดีโดนโดนมาเลยสดเทือดึง โอ้โอ้เนี่ยนั่นนั่น เออครับครับครับเนี่ย <laughs> เออพี่น้องเด้ออย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ มันไผเข้ามาขอกดไลค์กดกดติดตามให้แน่พี่น้องเอ้ย ฮะเขาจะไปทางลมกันก่อนพี่น้องไปนะพี่น้องนี่ขายเด้อเนาะเป็นป่าพี่น้องป่าป่าป่าเอ้ยป่าพี่น้องเด้ออันนี้เดี๋ยวนี้ขายโลเท่าไหร่ละเดี๋ยวนี้ป่าเท่าสองละโอ้เมื่อกี้น่ะครอบครัวก็มาซื้อซื้อใส่หมดแหละเพราะว่าเช้าสามเช้าสี่เราซื้อใส่ละ <laughs> เอ๊ะขายปลาพี่น้องโอ้ปลาใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเลย <laughs> เออ
ปลานินเบ้ยปลานิน
เอออ่านอ่านขายซีนพี่น้องนี่นะเป็นขายซีนอืมนี่จะเป็นบอลขายไก่พี่น้องเอ้ยสนใจติดต่อได้ไก่บอกงามพี่น้องเอ้ยแน่แม่ค้าใจดีขนาดเจ้าของงานเด้อโอเคอ่านสนใจเข้าเข้ามาเด้อเด้อป่าเด้อนี่ก็ปลาทูเนาะ
ไก่ลาด
เออ
ไอ้เอาปลาทูบ่ไอ้
เขาจะไปเบิ่งถึงเอ่อทางถึงกันเบิ่งว่าเขาเจ้าขายเครื่องมีอย่างแหน่เนาะไปเลยพี่น้องปึ๊บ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 อืมนะพี่น้องเนี่ยมีเครื่องเนาะแต่ว่าเขาบ่ซื้อเนาะมีแต่มาไล่คลิปให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเขาจะย่างเลาะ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 เบิ่งพี่น้องอืมงามเนาะพี่น้องเอ๋ยอืมแถวนี้มันจะเป็นภายนอกบ่อนจอดรถพี่น้องเอ้ยเอ้ยพี่น้องคนหลายคนหลายพี่น้องคนหลายอ่านคนหลายคนหลายพี่น้องอืมทุกคนกำลังที่ขายเครื่องพี่น้องเอ้ย
สามอย่างหาสามอย่างหาเด้
สามอย่างห้าพี่น้องสี่พันเก็บพี่น้องเอ้ยเอ้ยเจอแม่ค้าใจดีอีกมาเด้อมาซื้อซอยเนี่ยสบอ <laughs> เออเออ เอาคลิปนี้ก็จบไว้สำนี้สก่อนพี่น้อง พบกันใหม่ในโอกาสหน้า หรือคลิปหน้า พบกันใหม่ บ๊ายบายพี่น้อง